ขับรถนะขับรถนะเออเจอสาวเจอสาวขึ้นรถ
เจอสาว say hello ดิลูก
Beep beep beep
ไปรถแก
beep beep beep
แง่
แอบไปดิ
ตอนนะ
แอบไปดิแอบไปดิไปดิ
มองไม่เห็น
ใส่รองเท้าส้นสูงใส่รองเท้าส้นสูง What is it? Car car go. I I think I know. Who cares?
ไอ้การโผล่รองเท้าอย่างเดียวแล้ว
ไปลูก
จบไม่มีอะไรหาเหรอคะ
เอ้ยไม่บอก
ไม่มีอะไรดูแล้วเหรอคะคุณ ไปแกไปแก กลัว
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
อุ้ย
อะไรเก๊เป็นไร
ก่อน
ครับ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 
เก๊เป็นไร
ลุงรู้เรื่องลุงรู้เรื่องลุงแก่แล้ว
แล้วบอก
ลุงไหนอะ ลุงแก่แล้ว อ๋อ ครับ นี่เหรอ อ๋อ ครับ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  ลุงแก่แล้ว
อะไร อะไร ปาก อะไรหมูนะ
บอกว่าอย่าเล่นว่าพี่เอกว่าเฮ้ย
เออ
ลืมอีกแล้ว
ลืมไป
เขาเล่นไม่เหมือนคนที่นี่นะเว้ยเขาไม่รู้นะ
เอ้ย นี่ไงนี่ไง
อย่าชาเดียก็อย่าแกล้งลุงสิลูก ลุงจะได้ไม่แกล้งหนูไงลูก
มาแล้วมาแล้ว กลับแป้งเลยกลับแป้งเลย ออกมาออกมาออกมา ออกมา
มาแล้วมันมาแล้ว
อ่านไม่เงียบไปเหรอไปเหรอครับคุณ
ไปกันเป็นแก๊งเลยทีนี้
You you this one okay. You this one okay.
อืม
เอาไว้เอาไว้ This one okay.
อ่าอ่าอ่าไปถ่ายตรงนู้นนะ
One more you one more.
มันมอยเก๊มันมอ
มันมืดนะตรงเนี้ยมุมเนี้ย
ออกมายัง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  ออกมายังมายังมาโชว์ยัง อ้าวนี่พี่ละเก้
เดี๋ยวกัน
มีแซว มีแซวลุงด้วย
กูเนี่ยยุ่งเลยกูเนี่ย
นี่
เออ มึงยุ่งเลยกูเนี่ย
เฮ้ยลุงใส่ทองอีกข้างเลยนี่มีมอลลี่มีจอนมอลลี่เลย เอ๊ะ
นี่ก็พูดไม่รู้เรื่องลุงเนี่ย
ลุงว่าเห็นไหม
รอพ่อรอเหมือนเดิม ชาริยาพอแล้วลูกไม่เอานะลูกเดี๋ยวเข้าตาลุงลูก
ขับรถ
เอานี่โอ้อาบน้ำกับลูกให้
อ๋อ ดูแลดูแล
ลูกหลานชายหลานชายช่วยไหม
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวหลังมาละ
โอ้โหถูหลังด้วยเหนียวเนิบเลยมันนะโอ้โหหัว
โอ้โห
เอาใหม่วันหมอวันหมอ
จุบจุบ
วันหมอ
นี
ใช่วันหม่อ
ไอ้เกดรักแม่พ่อมึงเนี่ยวันมอก่อนลูกกับพ่อเนี่ย
อ่ะ พอแล้วชาริยาไม่เอาแล้วลูก
เอก ไอ้กี้นั่นตกเลย อยากใส่อ้าว
อ้าวเฮ้ยพังพัง พัง
การแสดงจบแล้ว